ตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับ ใจกลางของตัวรีสอร์ทแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของนะฮะ บ้านพักนะครับ ภาพรวมนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ ท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่นะฮะ แมกไม้นะครับ ให้ร่มเงา แล้วก็อากาศที่สดชื่นบริสุทธิ์นะฮะ ทำหน้าที่ฟอกอากาศให้กับนะครับผู้พักอาศัยและก็นะครับ ผู้ที่ได้มา เยี่ยมเยือนนะครับ ตัวรีสอร์ทที่พี่น้องเห็นนะฮะเนี่ย หลากหลายสีสันนะฮะจะเป็นส้มเขียวแดงนะครับชมพูก็ดีเนี่ยมีอยู่ประมาณนะครับพี่น้อง 11 หลังนะฮะ อันนี้ที่เราดูกันอยู่นี้คือเราอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวจะไปชมด้านหน้ากันด้วยนะฮะ ซึ่งด้านหน้านั้นก็ตรงข้ามกับนะครับ ทะเลสาบนะฮะ ซึ่งเป็นสระน้ำจืดนะฮะ ร่มรื่นไหมครับ สวยงามไหมครับ เป็นอาณาจักรส่วนตัวนะฮะ ได้สบายสบายเลยนะฮะ private house ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ยิ่งในตอนนี้นะครับ ในเรื่องของนะฮะเงินฝากของเรานะฮะนะครับ ได้รับการคุ้มครองนะฮะหรือความคุ้มครองเนี่ยนะฮะถูกปรับความเสี่ยงมาอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะฮะความคุ้มครองเงินฝากของเรานะฮะจากสถาบันการเงินนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะได้ออกมาระบุแล้วนะครับ เมื่อ 11 สิงหาที่ผ่านมานะฮะจะรับความคุ้มครองเงินฝากของเรานะฮะเพียงแค่ 1 ล้านบาทนะครับ แต่จะดีกว่าไหมครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องนะครับนำเงินนะฮะบริเวณส่วนที่เกินนะครับ 1 ล้านบาทนั้น มาลงทุนนะครับในเรื่องของการนะฮะซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสวนผลไม้แบบนี้ไว้ เป็นเงินต่อเงินนะครับ เลือกรูปแบบการลงทุนนะฮะให้เหมาะสมนะครับกับสภาพของภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับพี่น้อง ก็สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมในเรื่องของนะครับ channel ของ Lenthidin ได้นะครับ มีผลไม้มีรายการอสังหาริมทรัพย์ที่หลากหลายนะฮะบ้านสวนรีสอร์ทเอ่ยนะครับ ที่ดินเปล่าเอ่ยหรือว่าที่ติดน้ำตกทะเลภูเขานะฮะแต่เอาเรื่องตรงหน้ากันก่อนนะครับ เป็นเรื่องของนะครับรีสอร์ทพร้อมสวนทุเรียนนะฮะบนเนื้อที่นะครับ52 ไร่นะครับ52 ไร่ 2 งานกับ 26 ตารางวานะครับพี่น้อง มีทั้งมังคุดนะครับ ทุเรียน แล้วก็เรื่องของนะครับเงาะโรงเรียน ปลูกแบ่งเป็นโซนกันไว้เมื่อกี้โซนแรกพาพี่น้องไปดูแล้วนะครับ ในเรื่องของสวนทุเรียนหมอนทองนะฮะแล้วก็สวนทุเรียนที่เป็นสายพันธุ์กระดุมนะฮะเงาะกับมังคุดนะครับ อายุประมาณสัก 5-6 ปีนะที่พี่น้องเห็นข้างหน้าพี่น้องเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก 100 ต้นนะครับ อันนี้ปลูกแซมไว้กินนะฮะไว้ทำในเรื่องของนะฮะจัดบุฟเฟ่นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เข้ามาเยี่ยมมาพักในรีสอร์ทก็จะมีในเรื่องของนะฮะแคมเปญแบบนี้นะฮะไว้ต้อนรับลูกค้านะครับ สระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ลักษณะคล้ายๆนะครับพี่น้อง เป็นเหมือนทะเลสาบนะฮะ ขนาดยักษ์นะฮะ คุณลุงเจ้าของรีสอร์ทนะฮะได้แบ่งปันไว้แบบนี้นะครับ ปริมาณน้ำที่อยู่ในนี้นะครับ เพียงพอที่จะเลี้ยงนะฮะในเรื่องของสวนทุเรียน แล้วก็เพียงพอที่จะ ผลิตนะฮะในเรื่องของน้ำประปานะฮะ ใช้เอง ภายในตัวรีสอร์ทนะครับ ขนาดพื้นที่ของสระน้ำนี่นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 12 ไร่นะครับพี่น้อง ขุดไว้นี่นะครับก็นะครับ ความลึกของเขานี่นะฮะ คุณลุงแบ่งปันว่านะครับ รถแบ็คโฮนะฮะรถแบ็คโฮประมาณ3ตัวต่อนี่ก็เท่าไหร่ล่ะพี่น้อง ตัวละ10กว่าเมตรได้ไหมครับ3ตัวก็ประมาณ30กว่าเมตรนะครับต่อกันนะฮะ ถามว่าแห้งไหม ไม่แห้งแน่นอนครับ ไอ้น้ำเย็นๆนี้นะครับที่พี่น้องเห็นเนี่ย เขาก็จะนะครับ ลอยขึ้นมา ที่จะสร้างนะครับโอโซนสร้างไออากาศสร้างความเย็น ให้กับสวนผลไม้แล้วก็ตัวรีสอร์ทนะครับ อากาศบริสุทธิ์สดชื่นมากครับ นอกจากมีตัวรีสอร์ทแล้วนะครับพี่น้องยังมีเรื่องของสวนผลไม้นะฮะ 90% นะครับ เป็นในเรื่องของสวนทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับพี่น้อง ซึ่งทุเรียนนั้นนะครับก็ ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ทางคุณลุงนะครับเจ้าของรีสอร์ทก็แบ่งปันไว้ว่านะ เขาเก็บเกี่ยวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้ไปที่22ตันนะครับ และปีนี้นะครับก็คาดการว่านะครับ จะได้ประมาณ30ตันนะพี่น้อง ระยะของนะครับแนวขอบนะฮะของ นะฮะสระน้ำนะครับพี่น้อง ด้านข้างของสวนทุเรียนนะฮะ จะเป็นนะครับ ทางดินนะฮะเว้นระยะห่างไว้ประมาณสัก10 เมตรนะฮะพี่น้อง เนี่ย ตั้งแต่ขอบของนะครับ สระน้ำเนี่ย จนถึงนะฮะ หลักระยะข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนะยาวไปโน่นเลยฮะ จนถึงสระน้ำใหญ่นะฮะข้างหน้าพี่น้องนะฮะ สภาพถนนนะครับพี่น้องที่เราเข้าจากนะฮะ แยกเข้ามาจากทางหลวงชนบทนะครับซึ่งเป็นลาดยาง2เลนเนี่ยนะฮะ เข้ามาถึงนะครับ ตัวสวนด้านในนะครับ จะผ่านชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเรานะฮะซึ่งเขาก็ทำสวนทุเรียนกันด้วยนะครับ ทางด้านขวานะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะฮะ เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ โดยที่เรานะฮะ จะมาถึงโซนแรกของสวนทุเรียนของเรานะครับก็ข้างหน้าพี่น้องเนี่ยฮะ หลักโฉนดสีแดงๆนี่นะครับ ทุเรียนประมาณ300กว่าต้นอยู่โซนนี้นะครับ อายุประมาณสัก5ปีนะครับพี่น้องนะ ต้นหมากที่พี่น้องเห็นนะครับเป็นแนวระยะ ปลูกกันลมไว้แบบนี้นะฮะ นู่นแหละฮะมีจำนวนประมาณสัก600ต้นนะครับพี่น้อง ซับ ในเรื่องของนะฮะ แรงลมนะครับที่จะมา ปะทะสวนทุเรียนของเรานะครับ ทุเรียนกำลังสาวสวยสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ เราจะแวะดูในเรื่องของโซนแรกกันก่อนนะครับพี่น้องก่อนที่จะเข้าไปในนะครับโซนที่2นะฮะด้านข้างของรีสอร์ทแล้วก็ดูในเรื่องของนะฮะ สระน้ำจืดนะครับ คล้ายๆทะเลสาบนะฮะแล้วก็นะครับแวะชมตัวรีสอร์ทนะฮะบรรยากาศ ภายในกันนะครับ ระยะที่พี่น้องเห็นนี้นะครับ8x8 นะฮะเมื่อกี้ถามพี่น้องคนงานนะฮะที่อยู่ที่นี่ นะครับโซนนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของกระดุมนะฮะสายพันธุ์กระดุมอายุประมาณสัก5ปีเนี่ย นะครับอยู่ประมาณ5แถว นะครับแถวก็ประมาณสัก 14-15 ต้นนะฮะ แต่โซนเนี้ยฮะทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมอนทองและเรื่องของกระดุมเนี่ย นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับพี่น้อง300 กว่าต้นนะครับพี่น้อง ฮะ ทำโคนแล้วก็ฮะ เรื่องของการ มูลโคนนะครับ ปูนดินไว้นะฮะอย่างข้างหน้าเนี่ยพี่น้องเห็นเนี่ย หมอนทองนะครับเนี่ย5 ปีนะฮะ ทุเรียนหมอนทองนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับพี่น้อง เต็มพื้นที่เลยนะครับ สวนทุเรียนจะติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ ล้อมรอบเลยนะฮะพี่น้องครับ ด้านหน้านะครับพี่น้องนะฮะห่างไปประมาณสัก50 เมตรนะครับ จะเป็นสะพานนะครับ ข้ามเข้าไปสู่ภายในตัวรีสอร์ทนะฮะ เนี่ยที่เห็นนะฮะ ด้านขวามือนะฮะเป็นนะฮะเป็นบ้านป้อมยามนะครับ ด้านหน้าก็เข้าสู่รีสอร์ทชั้นในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน บริเวณพื้นที่นะครับเรื่องของตัวรีสอร์ทนี้นะฮะมีพื้นที่รวมอยู่ที่นะครับ10 ไร่นะครับ มีรีสอร์ทอยู่ด้วยกันนะฮะ10 หลังนะครับพี่น้อง
11 หลังครับ
แบ่งออกเป็นนะครับ ทั้งในเรื่องของนะครับบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวนะฮะ รวมแล้วก็ประมาณ18 ห้องนะครับ ซึ่งนะครับขนาดของห้องนอนนะครับของบ้านเดี่ยวนะฮะก็จะมีขนาดอยู่ที่2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ อย่างด้านหน้าที่พี่น้องเห็นแบบนี้นะครับก็เป็น บ้านแฝดห้องแฝดนะครับก็จะอยู่ที่ นะครับ2ห้องนอนนะ กับอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ รองรับสำหรับในเรื่องของนะฮะ ลานกิจกรรมนะฮะแคมปิ้งนะครับ ที่จะมานะครับ พักกันเป็นหมู่คณะนะครับ หรือจะมาเป็น ในเรื่องของการจัดสัมมนาของบริษัท นะฮะก็ดีนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ นะครับไม้เบญจพรรณ ต่างๆเหล่านี้นะฮะ ถูกบรรจงนะครับ ปลูกกันไว้นะครับเพื่อจะสร้างความร่มรื่นเนี่ย ให้กับนะครับ พี่น้องนะครับ ที่มาพัก ที่มาเที่ยวมาเยือนเนี่ย ด้านหน้านู้นเป็น ศาลานะครับศาลาริมน้ำนะฮะ ยามเช้านะครับไว้นั่ง เสวนาจิบกาแฟกัน นอกจากตัวรีสอร์ทแล้วก็จะมีเรื่องของนะครับ เป็นเรือนรับรองนะครับห้องประชุมสัมมนา คาราโอเกะ หรือคลับเฮาส์นะฮะทางด้านหน้านู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน สะพานนี้นะครับจะเป็นสะพานข้ามระหว่างนะฮะทะเลสาบนะครับ ซึ่งเชื่อมนะฮะในเรื่องของนะฮะสระน้ำเนี่ยฮะ โซน A มาโซน B นะครับโอบล้อมในเรื่องของนะครับ สวนทุเรียนและก็ตัวรีสอร์ทไว้นะครับเนี่ย มีโรงสูบน้ำนะฮะ ระบบเครื่องยนต์เนี่ยฮะ เรียบร้อยเลยนะครับและนอกจากนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เรื่องของ แรงลมนะฮะที่จะเข้ามานะครับปะทะนะฮะตัวรีสอร์ทแล้วก็สวนทุเรียนเนี่ย นะครับ จะถูกซับเบาบางด้วยต้นหมากจำนวน นะครับ600ต้นนะฮะ ปลูกรอบล้อม นะครับ เป็นบริเวณแนวสวนนะครับ แบบนี้ไว้นะฮะ แดงๆนี่ที่พี่น้องเห็นนี่ไม่ใช่ตายนะฮะ เพียงแต่ว่าเขานะฮะ ลงในเรื่องของนะครับ การในเรื่องของเชื้อราไว้นะครับดูแลรักษาในเรื่องของโคนของรากไว้นะครับ บางต้นที่พอเริ่มมีอาการนะฮะก็จะรักษากันไว้นะครับแต่ถ้าบางต้นดีๆแบบนี้พี่น้องเห็นเนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์แบบนี้ก็นะครับเพียงแค่นะฮะ ดูแลในเรื่องของนะครับ ใส่ในเรื่องของปุ๋ยนะครับ ใบนะครับบำรุงใบนะดูแลใบ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการนะครับ สะสมอาหารนะฮะ นี่เพิ่งฉีดพ่นในเรื่องของนะครับ ฮอร์โมนไปนะฮะ โซนฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนนะครับค่อนข้างที่จะนะฮะ อายุเยอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณสัก8 ปี 10 ปีนะครับ 12 ปี นะฮะ อยู่ที่ประมาณสัก400กว่าต้นนะครับพี่น้อง เป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย รวมแล้วนะครับทุเรียนทั้งสวนนี่นะฮะที่พี่น้องเห็นเนี่ยฮะที่ตั้งแต่ ต้นรายการที่ผมพาพี่น้องเดินชมมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ750ต้นนะครับพี่น้องครับ ถูกบริหารจัดการไว้นะครับอย่างเป็นระบบระเบียบในเรื่องของน้ำท่าก็ดีนะครับ เรื่องของระยะห่างก็ดีนะ ใช้ในเรื่องของเครื่องจักรนะฮะรถตัดยงตัดหญ้าเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกได้สบายเลย รูปร่างของลักษณะของที่ดินนะครับพี่น้อง ภาพรวมนะฮะจะเป็นลักษณะของ ถ้าพี่น้องจินตนาการถึงนะฮะ ภาพยนตร์เรื่อง Star Wars นะฮะ จะเป็นลักษณะของยานอากาศขนาดใหญ่แบบนั้นนะฮะยานอวกาศนะฮะ เป็นรูปของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นะ หรือจะมองได้อีกรูปแบบนึงก็คือเป็นเรื่องของปลาโลมาปะ หรือปลาวาฬนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นนะครับภาพผังให้ดูกันนะครับ บนขอบเขตพื้นที่52ไร่2งานกับอีก26ตารางวาแปลงนี้นะฮะ ที่ดินนั้นเป็นเอกสารเนี่ยเป็นโฉนดนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส4จนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับก็สบายใจได้นะครับ โอนกันได้เลยนะฮะ ซื้อขายโดยผ่านสำนักงานที่ดินนะครับ เสียภาษีกันให้ถูกต้องนะฮะก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะห่างจากนะครับตัวอำเภอเมืองจันทบุรีเข้ามาถึงสวนนะครับพี่น้องก็อยู่ที่ประมาณสัก39กิโลเมตรนะครับ แยกเข้าจากถนนสุขุมวิทเนี่ยเข้ามาจนถึงสวนเนี่ยก็อยู่ประมาณสักนะฮะ6-7 กิโลเมตรนะครับ สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้อง บ้านสวนรีสอร์ทนะครับ บนพื้นที่ 52 ไร่ 2 งานกับอีก 26 ตารางวาแปลงนี้นะฮะ เปิดทำการขายกันอยู่ที่นะครับ 50 ล้านบาทนะครับ 50 ล้านบาท เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อ Lenthidin นะครับ หรือพี่น้องจะติดตามผมนะครับ ผ่านช่องทางนะฮะ แพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ ก็ Lenthidin Channel นะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook กันได้นะครับ ที่ Lenthidin เพจ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้า เทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ